สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิว เอ่อที่รักก็มือครับ
สายรัดข้อมือกันยุงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไหน หันหน้าสายรัดข้อมือกันยุงมาให้ดูหน่อยซิโบ โอ้เป็นอย่างนี้เหรอครับ
เป็นฝาของแม่
เป็นอะ Transformer ลาย carbot หรือเปล่าครับลูก
ไม่ใช่ครับ
เหรอ ไหนหนูลองแกะ
แต่มันเป็นตัวสีแดง
แกะให้แม่ดูหน่อยสิ แกะยังไง
แกะยังไงอะ
มาเดี๋ยวแม่แกะกล่องแล้วในกล่องมีกี่อันครับลูก มีอะไรบ้างในกล่องมี
หนึ่งช้อน
มีอะไรบ้างครับ
มีที่ยัดตรงมือแล้วก็
น้ำยา
น้ำยาหยด
อ๋อ
ช้อน
อ๋อ เอาหยดลงไปในช่องนี้ใช่ไหมครับ กี่หยดครับ
ช้อนหยดครับ
สองหยด อ๋อ แล้วมันจะกันยุงได้ไหม
ได้ครับ
ได้กี่ชั่วโมงครับ
สี่ชั่วโมง
เนาะเหรอครับ โอเคไหนลองมาแม่ลองมาช่วยทำให้ดูอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวแม่จะช่วยหยดน้ำยาให้นะครับ
ครับ
สองหยดใช่ไหมครับ
ครับ
หนึ่ง สองก็มาดูกันว่ามันจะอยู่ได้สี่ชั่วโมงจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวเราเค
โอเคไหมครับ
โอเคครับ
อ่า โบนัส ปิดคลิปครับ บอกเพื่อนๆเลย
วันนี้พวกขออนุญาตไปนี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โบด้วยนะครับบ๊ายบาย